หมอเอคะทำตาสองชั้นแล้วแผลติดเชื้อเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
แผลติดเชื้อเนี่ยหมอขอแบ่งเป็น 2 ปัจจัยแล้วกันนะคะ 1 ก็คือตอนที่ทำผ่าตัดกับ 2 ก็คือหลังจากที่คนไข้ต้องไปดูแลแผลเองนะคะ ตอนที่ทำผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็ต้องเลือกสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานเนาะก็คือในเรื่องของความสะอาด ห้องผ่าตัดสะอาด เครื่องมือสะอาด sterile ตอนผ่าตัดคุณหมอดูแลในเรื่องของความสะอาดที่ดีพอ แผลมันก็จะสะอาดเป็นแผลที่ sterile ไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่ผ่าตัดดูแลความสะอาดไม่ดีมีไหมไปโดนแขนไปสัมผัสกับวัสดุอื่นแล้วไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสทำให้ติดเชื้อได้ อย่างที่ 2 ก็คือว่าการดูแลแผลของคนไข้ คือบางทีคนไข้จะกลัวเจ็บอะค่ะ ต้องบอกว่าหมอเข้าใจเลยนะว่าหมอเคยทำตามาก่อน การเช็ดล้างแผลมันจะเจ็บ ดังนั้นเขาก็จะแค่แตะแตะไอ้พวกคราบสกปรกก็จะไม่หลุด ถ้ากลัวเจ็บแล้วไม่เช็ดให้สะอาดเป็นหนองได้เลยนะคะ ต้องมานั่งทำแผลกันใหม่ทานยาฆ่าเชื้อเพิ่ม ดังนั้นเราก็ต้องดูทั้งสองปัจจัยละค่ะว่าเลือกคลินิกที่ดี คนไข้ดูแลแผลดี สุดท้ายแล้วแผลก็จะสะอาดสวยงามไม่เป็นแผลเป็นที่น่าเกลียดนะคะ